โอเคว่าผมคลิปนี้ผมจะมาสอนทำ Next Faiz Next KAIXA แล้วก็ MEUZ แล้วก็สอนทำฉายา Grand Time ด้วยครับผม โอเค intro โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม Triggerman ครับผม เอาล่ะครับผม ผมจะมาสอนทำ Next Faiz Next KAIXA MEUZ และก็ฉายา Limited อย่าง Grand Time ครับผม ครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Rider Blox ครับผมเนาะโอเค ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นRider ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็ฉายา Limited ครับผมเนาะซึ่งผมจะมาสอนทำทั้งสองนี้ครับผมเนาะโอเค ซึ่งอย่างแรกเรามาดูตัว Next Faiz ครับผม ก็สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยครับผมสำหรับ Next Faiz นี่ก็คือ Faiz Level 80 ครับผม แล้วก็ Smart Serum ครับผม เตรียมมาแค่นี้ครับผม หลังจากนั้นก็ตามผมมา โอเคผม มาที่ตึกSmart Rain ครับผมเนาะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนชั้นบนสุดครับผม โอเค แล้วก็เดินมาตรงหลังคาเนี่ยผม โอเค แล้วเราก็จะเจอ NPC ตัวหนึ่งที่เป็นเอาไว้ทำพวกตัว next ตัวครับผมเนาะทั้งสามตัว ก็จะเป็นตัวทาคุมิครับผมเนาะพอเรามีไฟส์แล้วก็ Smart Serum เนี่ยให้เรามาคุยกับทาคุมิครับผม แล้วเราก็จะได้ตัว next Faiz มาครับผมเนาะโอเค
Standing by. Complete.
ต่อไป Next Kaixa Next Kaixa ทำยังไงครับผม อย่างแรกเลยแน่นอนเราต้องมีไคซาเวล80ครับผม แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือSmart Data 32 อัน แล้วก็ Smart Serum อีก12 อันนะผมเนาะหลังจากนั้นก็ไปคุยกับทาคุมิเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็จะได้ตัวNext Kaixa มาครับผมเนาะ
Standing by. Complete.
โอเค ต่อไปสำหรับตัว Mask Rider Muse ครับผมเนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ Next Faiz กับ Next Kaixa เวล 80 ทั้ง 2 ตัวครับผมเนาะหลังจากนั้นก็ลอโซ 22 หรือ 24 อันนี้แหละครับผมเนาะหลังจากนั้นพวกชิ้นส่วนอัลเฟนอกที่แบบว่าติดไฟครับผมอย่างเช่นพวกBurning Undead Eye Burning Undead Fang แล้วก็ Burning Undead Heart พวกนี้ครับผมสั่งอัน อย่างละหนึ่งอันนะผมหลังจากนั้นก็ไปคุยกับทาคุมิเหมือนเดิมแล้วเราก็จะได้ตัวคาเมนไรเดอร์มิวส์มาครับผมเนาะ โอเค
Standing by. Complete.
โอเค ต่อมาเราวิธีการทำฉายา limited ครับผมเนาะซึ่งไอฉายา limited เนี่ย ก็จะเป็นฉายามีชื่อว่า Grand Time ครับผมเนาะคือจะเป็นฉายาที่เป็น จะเป็นธีมแกรนโอมาจิถุยแกรนจิโอครับผมเนาะ โอเค ซึ่งฉายานี้เป็นฉายา limited ครับผมสามารถรับได้ตอนนี้จนถึงก่อนอัปเดตฮาโลวีนครับผมเนาะซึ่ง อัปเดตฮาโลวีนก็เร็วๆนี้ครับผมเนาะก็รีบๆไปทันครับผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการทำครับผมเนาะ โอเคงั้นก็ตามผมมาเลยครับผม โอเค แล้วเราก็มาอยู่กับ NPC ตัวหนึ่งครับผมเนาะซึ่ง NPC ตัวนี้มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบว่า อีเวนต์นาฬิกาตรงนี้ผมเนาะให้เราคุยตรงนี้ฮะแล้วก็เราก็จะได้รับ quest ครับผมเนาะพอเรารับ quest มาปุ๊บที่เราต้องทำ ครับผม quest เนี่ยเราจะให้มันจะให้เราทำก็คือ ตีไคสะ ไซก้าแล้วก็ออก้าเนี่ย ภายใน 5 นาทีครับผมเนาะแล้วก็ต้องโซโล่ด้วย ใน 5 นาทีทีนี้หมายถึงแต่ละตัวที่จะต้องตีภายใน 5 นาทีครับผมเนาะแล้วก็ย้ำต้องโซโล่ด้วยครับผมเนาะ โอเค เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วปุ๊บอะเราก็มาส่งตรงที่ NPC ตัวนี้ตัวเดิม แล้วเราก็จะได้ตัว ฉายาแกรนไทม์ครับผมเนาะ นี่หน้าตาตัวฉายาก็จะเป็นประมาณนี้ผมเนาะเดี๋ยว นี่หน้าตาฉายาก็จะเป็นประมาณนี้ผมเนาะ จะเป็นธีมแนวแกรจิโอครับผมเนาะเอาไปที่เนี่ย training โอเค เดี๋ยวผมขอลอง test skill ของฉายาที่ผมเนาะ ฉายาเนี่ย stat ของมันก็จะมีประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ stat ก็จะตามนี้ครับผมเนาะ strength 15 agi 15 health 400 แล้วก็ dex ก็ 20 stamina เพิ่มอีก 250ครับผมเนาะ แล้วก็จะมี passive ก็คือจะเป็นการ เรียกLegend Rider มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองเนี่ยดูนะ นี่ครับผม เดี๋ยวดูเหมือนผมจะใส่ไอตัว ไอของสงกรานต์ผมขอออกเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันนะเนี่ย ดูใหม่นะครับผม นี่อะไรประมาณนี้ครับผมจะเป็นการสุ่มเรียก Legend Rider ออกมาครับผมเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับผมจะเป็นการสุ่มครับผม <laughs> สุ่มได้โอสมาตั้ง2ครั้งไง โอเคครับผมครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของ การสอนวิธีทำตัวNext Five Next Kaixa แล้วก็ MEUZ ครับผม แล้วก็สอนทำตัว ฉายา Limited อย่าง Grand Time ครับผมเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดี ผมขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับผมบาย